สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคมครับ <coughs> เสียงแหบเลย 2567 เดี๋ยวขออนุญาตก่อน จัดเด็ดฟู่เลย ก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับฤดูกาล 2023-2024 ครับ ก็เราก็ทำได้ดีที่สุดแล้วนะ ด้วยอันดับที่2นะครับเมื่อวานนี้หลังจากที่เปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันไป2-1 ไว้เดี๋ยวรูปเกมค่อยมาว่ากัน นะเอาเรื่องของ บรรยากาศความรู้สึกก่อนนะเพื่อนๆพี่น้องรู้สึกยังไงนะครับกับฤดูกาลนี้ช่วยเม้นมาหน่อย ช่วยเม้นมาหน่อย ฤดูกาลนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบจนถึงณตอนนี้เราจบอันดับ2ได้กลับไปแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องรู้สึกไงช่วยบรรยายช่วยเม้นมาให้ฟังหน่อย นะครับ หลายคนในโลก Facebook ในโซเชียลขึ้นมาเต็มเลย โอ้ ฤดูกาลหน้าเราก็ไม่ได้อีกอะยังไงก็เสร็จแมนซิตี้อีก เฮียแม่งยังบอลยังไม่ทันได้เริ่มเลยนะ ยังไม่ได้ปิดฤดูกาลยังไม่ได้เปิดนะ ยอมแล้ว <laughs> ก็เลยไล่บอกไปเชียร์ไทยลีก 2ด้วย <laughs> เชียร์กัน อ่อนแออย่างกับขี้ <laughs> นะแต่มันห้ามกันไม่ได้แต่ว่ามันส่อไงมันส่อให้เห็นถึง คุณไม่ใช่นักสู้อะ ในชีวิตจริงคุณต้องเจออะไรกว่านี้อีกเยอะนะ จริงๆนะในชีวิตจริงคุณต้องเจออะไรกว่านี้อีกเยอะ และการที่เราจบอันดับ2นะครับในขณะที่เอางี้ ถ้าฤดูกาลนี้ไม่มี Arsenal ฤดูกาลนี้ถ้าไม่มี Arsenal นะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะเป็นฤดูกาลที่น่าเบื่อมากๆ <laughs> ถูกว่าเพราะคุณดูช่องว่าง แมนซิตี้จบได้91แต้ม นะครับลิเวอร์พูลจบได้82ห่างกัน9แต้ม9แต้มนะ ในขณะที่ทีมอันดับ4 5 6 7เนี่ย เป็น10อันดับที่4แอสตันวิลล่า68ท็อตแนมฮอตสเปอร์66เชลซี63นิวคาสเซิล60แมนยู60นี่ห่างจากทีมอันดับ1เกือบ30แต้ม31แต้มด้วย เพราะฉะนั้น บรรดาแฟนบอลทีมเหล่านี้ ให้กลับไปดูทีมตัวเอง นะให้กลับไปดูทีมตัวเองอย่าเอาเวลาไปแซะทีมอื่น <laughs> นึกออกว่าอย่าเอาเวลามาแซะทีมอื่น ถ้าไม่มี Arsenal ฤดูกาลนี้ก่อยเลยครับแต่นี่ Arsenal บี้มาจนถึง นัดสุดท้ายและแพ้ไปแค่2แต้มในขณะที่ปีที่แล้ว เราถูกทิ้ง6แต้มปีนี้2แต้ม ใครจะว่าล้มเหลวใครจะว่าศูนย์เปล่า ผมเถียงชนฝาเลย ลงทุนเยอะแยะสุดท้ายความล้มเหลวไม่ได้อะไรเลยผมเถียงชนฝาเลยนั่นแสดงว่าคุณไม่ได้รู้ลึก ถึงความเป็นฟุตบอลทีมหนึ่งที่เขากำลังทำอะไรอยู่ มองแค่ผลการแข่งขัน นะ เมื่อวานนี้ผมโกรธมากๆผมรู้สึกผมเพจลิเวอร์พูล มึงน่าจะ concentrate แมตช์สุดท้ายของมึงใช่ไหมที่เจอร์เก้นคล็อปจะ คุมทีมนัดสุดท้ายจะเขียนอะไรก็ว่าไปนี่แม่งไม่เขียนมันเอาภาพของเจอร์เก้นคล็อป5 ปีแรกกับเอาพี่มิเกลต้าเข้า4 ปีเข้าก็ปีที่5เอามาเทียบกันถึงความสำเร็จ ไอ้เหี้ย <laughs> เพจเหี้ยเลยอ่ะ เพราะอะไรป่ะมึงเอา5 ปีแรกของคล็อปกับเอา4 ปีของพี่พิต้ามาเอามาเทียบกันพี่ต้ามีแชมป์ คอมมูนิตี้ขณะที่คล็อปได้หมด เฮ้ย เจอร์เก้นคล็อปเขาคุมมากี่ทีม ประสบการณ์เขาคุมมากี่ทีม เขาขนาดพาทีมเข้าชิงแชมป์บอล UCL ก่อนที่เขาจะมาลิเวอร์พูล ยอมรับว่าเก่งๆ แต่เขาผ่านอะไรมากี่ทีมเป็นโค้ชเป็นเต็มตัวมากี่ทีม มึงเอามาเทียบกัน5 ปีแรกของที่คล็อปมาคุมลิเวอร์พูลกับ5 ปีกับ4 ปีของ อาร์เตต้ามาคุมแล้วเอามาเทียบกันมึงใช้ส้นตีนคิดเหรอสมองมีแค่ส้นตีนใช่ป่ะ โคตรโกรธเลยเมื่อวานเนี้ย พิต้าเพิ่งมาคุมทีม Arsenal แบบเป็นเต็มตัวนะครับแล้วเข้ามาแบบไม่ได้เข้ามาแบบเข้ามาถึงปุ้มเอาจับใจใช้สอยเอาเลยเดินหน้าต่อไม่ใช่นะที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะ เข้ามาทำอะไรบ้างขี้เกียจเล่าให้ฟังซ้ำแล้ว อย่าให้ได้เกลียด ผมบอกนะผมเกลียดใครผมเกลียดชิบหายเลย อย่าให้เกลียดทีมใดทีมหนึ่งผมเกลียดชิบหายเลยเหมือนกันนะ เฮ้ยคุณแบบคุณไม่เอาความจริงมาพูดเอามาแปะแค่นั้น5 ปีแรกของคล็อปกับ4 ปีของอาร์เตต้า เพจควายๆอย่างนี้แม่งนะมันสมอง มาดูอย่างนี้ ตอนนี้เราจบแล้วนะครับถือว่าจบสิ้นสุดแล้วผมไม่ลงรายละเอียดนะเมื่อวานคงเห็นได้ดีนะครับตั้งแต่เราทุ่มเทเล่นเต็มที่สุดๆแล้วนะแล้วก็เอเวอร์ตันก็มาดีด้วยนะขณะที่ซิตี้แม่งแข่งไปไม่กี่ที16 นาทีไป 2-0 แล้ว <laughs> เวสต์แฮมโดนไป 2-0 ก่อนที่คูดุสจะมา สร้างความหวังเล็กๆให้กับ Arsenal เรานะครับด้วยการไล่มา 2-1 โอ้ช่วงนั้นบรรยากาศก็เฮ แต่สุดท้ายก็โรดี้ก็ลงมายิงปิดนะ 3-1 ก็ ไม่ควรพลาดอ่ะพูดง่ายๆถ้าทีมระดับของพี่เป๊ปแล้วก็มีเกมอยู่ในมือมีแต้มนำ2แต้มแล้วก็เจอคู่แข่งที่อ่อนกว่าเล่นในบ้าน ไม่ควรพลาดใดๆทั้งสิ้นนึกออกใช่ไหม ก็เขาก็ทำตามมาตรฐาน ถือว่าซิตี้แมนซิตี้ยังคงเป็นทีมที่มีมาตรฐานอยู่นะครับแต่เดี๋ยว Arsenal จะกลับมาแน่นอนกลับมาแล้วน่ากลัวกับ ฤดูกาลนี้ด้วย ผมเข้าใจนะทีมบรรดาแฟนบอลทีมต่างๆที่เข้ามาบูลลี่เรานู่นนี่น่าว่าวมั่ง ยามอะไรมั่ง จริงๆความรู้สึกลึกๆคือแม่งกลัวเรา เอาตรงๆนะเพราะตลอดเนี่ย 4-5 ปี 6-7 ปีหลังก่อนหน้านี้ก่อนที่พี่ต้าจะมาเนี่ย ต้องยอมรับว่า Arsenal ผลงานคือ กว่าจะลุ้นแชมเปี้ยนลีกแค่นั้นนะ ไม่มีโอกาสที่จะไปลุ้นแชมป์ได้เลย ทุกคนอยู่ในบรรยากาศนั้นถูกป่ะ เต็มที่ก็ตะเกียกตะกายไปแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ไปกันนู่นนี่นั่น สถานการณ์ไม่ดีนักเตะก็นู่นนี่นั่น แต่พอพี่ต้าเข้ามาปุ๊บมันมีทรงไง มันมีอะไรบางอย่างที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้ Arsenal เก่งขึ้นยอมรับไหมว่าเก่งขึ้นไอ้พวกที่มาแซะ มึงเลยกลัวไง <laughs> และยิ่งเห็นฟอร์มการเล่นของ Arsenal ยิ่งกลัวหนักเลย ทำอะไรไม่ได้ก็คือกูต้องบูลลี่กูต้องขุดอดีตเก่าๆแชมป์ยุโรปทีมแรกเขาลันดนะต้องขุดหรือโดดต้องขุดอดีตเก่าๆเพื่อมากลบไงแต่ความจริงเกิดจากความรู้สึกที่มึงกลัว Arsenal <laughs> จริงๆใช่ป่ะ ทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องบูลลี่ แต่คนเป็นแฟน Arsenal ต้องอดทนครับ ต้องอดทน และเดี๋ยวดูฤดูกาลหน้า นักเตะของเราแม่งโตขึ้นเยอะนะ โตขึ้นเยอะเลย นะครับ เพราะอะไรตอนนี้เราเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุด เป็นทีมที่ห่างจากแชมป์แค่2แต้ม โอเคความผิดพลาดอะไรต่างๆมันยังมี บางช่วงบางเวลาที่มีอาการเป๋ห่าว <laughs> เป๋ห่าวนะไปพลาดในควรที่ไม่ควรพลาดแต่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างมันคือบทเรียนครับ มันคือ บทเรียนที่สอนให้ทีมทีมหนึ่งเนี่ยกว่าที่จะต้องเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องเจอบทเรียนแบบเนี้ย ต้องเจอความผิดหวังแบบเนี้ย ซ้ำๆซ้ำๆ เพื่อให้ ทีมไปข้างหน้าได้ต่ออย่างมีประสบการณ์ ผมมั่นใจนะผมบอกไปตั้งแต่2 EP แล้ว ฤดูกาลนี้เราจบที่เท่าไหร่ไม่รู้จบอันดับ2แชมป์แล้วไม่รู้ แต่ฤดูกาลหน้าเราแม่งจะแข็งกว่านี้อีก แข็งกว่านี้อีกเพราะอะไรเด็กแม่งโตขึ้นหมดเลยล่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ยังอยู่กับทีมหมด คลายอาแวต ดิแคนไลท์กัปตันเอเดนการ์ดบุกโยซาก้า นะ รวมทั้งแผงหลังเราทั้งแผงยังอยู่กับเราหมดซึ่งพี่เอดูกัสปานเขาก็ให้สัมภาษณ์เมื่อวันก่อนเนี่ยเขาบอกว่า สิ่งที่เขาต้องการนะคือการต่อนักเตะที่ต้องการให้อยู่ ให้ครบ 100% ที่สุดซึ่งเขาก็ทำได้จริงๆต่อสัญญานักเตะที่ต้องการให้อยู่ ให้ได้ครบ 100% ซึ่งเขาทำได้หมดเลย นักเตะสำคัญคนสำคัญอยู่กับทีมหมดอยู่หมดเลย และนักเตะแม่งมีความกระหายแน่นอนฤดูกาลนี้ดูเสียงนกหวีดสุดท้ายครับดู passion ของนักเตะ หลายคนโอเคล้ม ก็คือมันเป็นมนุษย์ไง มันเป็นสภาพที่มันจะต้องแบบ คือมันสู้มาสุดแล้วอะ มันสู้มาสุดแต่มันได้แค่นี้แล้วคุณดูแฟนบอลโอ้โหแม่ง แฟนบอลที่เข้าไปเชียร์แม่งโคตรสุดเลย อยู่กับทีมอะนะครับอยู่กับทีมตลอดนะ ผมว่าฤดูกาลนี้เรามาเกินที่จะคิด เรามาเกินจริงๆครับอย่างที่บอกนะ จนถึงที่เรามาก่ออันดับ2แล้วก็เราเข้าถึงรอบลึกๆแชมเปี้ยนลีกผมก็เคยพูดแล้วว่าที่เหลือจากนี้คือโบนัส จะจ่ายมากจ่ายน้อยแล้วแต่พวกพี่ๆเขาของลิฟของ Arsenal เขาว่าเขาจะจ่ายโบนัสให้เรามากแค่น้อยแต่เขาจ่ายให้เราในฐานะรองแชมป์ ด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้ ผมเอาอ่ะผมชอบล่ะแล้วก็ผมยินดีด้วยต้องปรบมือครับ ปรบมือให้กับนักเตะทุกคนปรบมือให้กับสตาฟทุกคน ไม่ใช่มา ทีม support นะ ไม่ใช่มาโลกสวยนะแต่ว่าผมมองเท่าที่เห็นที่เราได้เห็นนะ อย่างที่บอกไง ถ้าไม่มี Arsenal คุณดูคะแนนของพรีเมียร์ลีกตอนนี้เนี่ย ซิตี้ไป91นะขนาดที่บางทีแม่ง60และยังมีหน้าเพเยอมาแซวทีมอื่นนะ ปีหน้านะ Arsenal ไปต่อ ไม่รู้แมนซิตี้เป็นไงและแมนซิตี้เดี๋ยว มีหลายเรื่องที่จะต้องโดนสะสางแน่ๆการเงินเขาจะใช้ได้ต่อไหมจะใช้ได้อู้ฟู่เหมือนเดิมไหมนะนักเตะที่มืออยู่จะไหวไหมจะไปต่อไหมหลายคนล่วงโรยให้เห็นแล้วนะครับ Arsenal พร้อมไปต่อทุกคนพร้อมไปต่ออย่างที่เห็นนะ แมนยู ยังไม่รู้ลูกผีลูกคนมีหลายคนจะออก นะใครจะเข้ามาไม่รู้เทนฮากจะเดินทางยังไงต่อไม่รู้ลิเวอร์พูลคนใหม่เข้ามาแน่ๆแล้วสล็อตเข้ามาแน่นักเตะเก่าจะยังอยู่ไหมไม่รู้ใครจะเข้ามาใหม่ไหมไม่รู้ <laughs> ถูกไหมเชลซีฟอร์มกำลังดีขึ้นมาอันเนี้ยที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ 2-3 EP แล้วเชลซีปีหน้าก็จะขึ้นมานะครับนิวคาสเซิลหมดแล้วนะครับดูลักษณะนิวคาสเซิลคือไม่เอาแล้วยิ่งฤดูกาลหน้าไม่ได้ไปฟุตบอลยุโรปด้วย ฐานะการเงินเดี๋ยวก็ต้องแต่ยังว่าเขาทีมเงินถุงเงินถังนะแต่ว่าจะดึงนักเตะเข้ามาใหม่ให้เมื่อมาให้มาเสริมทีมไหม เพราะเขาก็บัญชีตัวแดงเผลอๆจะต้องขายนักเตะหลายคนด้วยนะก็ อย่างที่เห็นสเปอร์ครับลุงแองก็บอกแล้วบอกว่าโหปัญหาแม่งเยอะมาก ทีมทีมหนึ่งที่กล้าแช่งให้ทีมกล้าที่จะดีใจเมื่อทีมตัวเองถูกยิงประตูกล้าดีใจที่ตัวเองแพ้เพื่อจะไม่ให้คู่แข่งและแสดงออกแบบจริงจังอ่ะ ก็มึงก็ต้องอยู่ใต้ตีนอย่างเงี้ยตลอดอ่ะเป็นทีมที่ล้างถ้วยตลอดอ่ะ <laughs> ถ้า passion ถ้าความรู้สึกของแฟนบอลแม่งจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะไอเราก็นึกว่าคงเป็นแม่งไม่เยอะแม่งเยอะและในสนามด้วย กล้าที่จะตบมือให้กับทีมฝ่ายตรงข้ามที่ยิงประตูตัวเองกล้าเฮกล้าแบบมีความสุขเหมือนประดุจตัวเองยิงประตูได้แล้วก็ยินดีที่ตัวเองแพ้โอ้โหแม่งน่ากลัวนะทีมอย่างเงี้ย <laughs> ทีมอย่างเงี้ยขนาดแองยังไม่เอาเลยแองยังบอกแม่งแย่นะครับในขณะที่ของเราพร้อมไปต่อ พร้อมไปต่อจริงๆนะ เสียใจไม่เสียใจครับเสียดายยอมรับว่าเสียดาย เสียดายที่เราพลาดไปในบางช่วงแต่เมื่อมองถึงตั้งแต่ต้นจนจบ38แมตช์ที่เราผ่านมานักเตะบางคนเล่น20บางคนเล่น40กว่าแมตช์ โคตรพอใจ ในผลงานชุดนี้นะครับใครจะค่อนขออะไรช่างแม่ง โอ้เตรียมบรรยากาศเก้อเตรียมวิธีการคือมึงอย่าติดการทำงานแบบลวกๆอ่ะ ในเมื่อทั้งสองสนามยังมีโอกาสที่ยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นแชมป์เขาก็ต้องมีวิธีการมีการเตรียมนะเตรียมอุปกรณ์เตรียมสคริปต์นะเป็นการสคริปต์เป็นการ blocking เป็นการ blocking เป็นการ testing เสียงของพรีเมียร์ลีกว่าสมมุติถ้าทีมนี้ได้แชมป์มอบถ้วยจะทำยังไงมีวิธีการเตรียมการหลายคนบอกโอ้โหแม่งเตรียมการขนาดนี้เลยคือมึงโง่ไง <laughs> มึงโง่ไงนี่คือการทำงานแบบมืออาชีพที่เขาต้องมีการเตรียม นะครับเตรียมได้ใช้ไม่ใช้ไม่รู้แต่ถ้าได้ใช้มันมีการเตรียมมาแล้วนักเตะใครขึ้นก่อนใครมอบใครอะไร เขาต้องมีสคริปต์มี blocking นะ ก็มาแซวกันเอามาขุดเอามาเล่นกันนะปล่อยแม่ง <laughs> คุณภาพของกองเชียร์นะครับก็คงประมาณนี้นะเช้านี้ผมไม่มีอะไรมากผมเอาแค่นี้ก่อน ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย นักเตะเราแม่งสุดละนักเตะเราทุกคนแม่งมีความทะเยอทะยานนะ inner โอ้โหเมื่อวานนี้โทมิก็เล่นดีนะ หลายคนพร้อมที่จะมาเป็นกำลังหลักของเราอ่ะแล้วเมื่อวานได้เห็นยูเนนทิมเบอร์ลงสนามแล้วด้วยโอ้โหแม่งโคตรสุดๆเลยบรรดานักเตะของเรา อดีตนักเตะของเราเมื่อวานนี้พี่ตรงนี้อาดัมก็มาครับโอ้โหมาสูทแดงนะ เสื้อแดงกางเกงแดงโอ้มาแบบเต็มเดี๋ยวค่อยเอาบรรยากาศมาเล่าให้ฟังอีกทีในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอเป็นเอาความรู้สึกณตอนนี้ก่อนเมื่อเราจบอันดับ2แล้วตอนนี้แล้วก็ทิศทางข้างหน้าเราจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวบทสรุปค่อยมาทีหลังกันละกันนะ เชิญหน้าครับเฮ้ยเราแม่งโคตรเก่งแล้วเก่งจริง เก่งมากๆนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจว่าไอ้คนที่มาแซะเราคือมันกลัวเรา <laughs> จริงไม่จริง เพราะอะไร ในฤดูกาลนี้ทีม Big Four อ่ะ Big Six อ่ะ เราไม่แพ้ให้แม่งเลยสักทีม ถูกป่ะแมนยูนี่ไปกลับเลยฮะตบเป็นขนมเลยฮะ ใช่ป่ะแมนยูนี่ไปกลับเลยลิเวอร์พูลเราได้4แต้มสเปอร์ได้4แต้มเชลซีได้4แต้มซิตี้เราได้4แต้ม ก็ มันก็เป็นการพัฒนาที่เห็นได้ชัดอ่ะนะก็ตามนี้แล้วกันสำหรับเช้านี้ <laughs> อาจจะไม่นานนะครับก็มีหลายคนก็บอกแนะนำมาว่าช่วงปิดนะน่าจะทำเป็นสั้นบ้างยาวบ้างก็แล้วแต่ก็เอาแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ เวลาที่เหมาะสมแล้วกันก็คงประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุข เดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยครับฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวส่งกำลังใจครับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศแม่งลืม เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ1หลอด20 เม็ด620 บาทส่งทั่วไทยจัดไปเลย เป็นแฟนปืน ต้องอดทน <laughs> เหมือนพี่ปุ๊ เอ้ยปุ๊หรือแดงวะไอ้แดงนะ อะไรนะ แดงก็มีเมียใช่ไหม เป็นแฟนพาชื่อพา เป็นแฟนเราต้องอดทน <laughs> เป็นแฟนปืนต้องอดทนและแข็งแรงครับและสักวันหนึ่งเราจะได้เชิดหน้า แบบเป็นแชมป์ ฤดูกาลนี้มันจบแค่นี้ได้แค่นี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับต้องตบมือให้นักเตะและจงภูมิใจที่คุณเป็นแฟนทีมของ Arsenal นะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้คุณสุดยอดอยู่แล้วครับผมสวัสดีครับ